สวัสดีครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้พี่ยามพามาดูการฟื้นฟูต้นนะครับปกติเพื่อนๆชาวสวนจะสังเกตว่าหลังจากที่เราตัดลูกทุเรียนไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าต้นทุเรียนในช่วงฤดูการผลิตที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะใช้พลังงานในการเลี้ยงลูกไปเยอะเนื่องจากการแขวนลูกไว้เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ4 เดือนและในช่วง4 เดือนเนี่ยทุเรียนเป็นไม้ผลที่ออกลูกที่โคนกิ่งแล้วก็ลูกทุเรียนมีขนาดใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนก็จะใช้พลังงานในการ เลี้ยงลูกค่อนข้างเยอะ ถึงแม้ว่าในระหว่างช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนชาวสวนอาจจะมีการใส่ปุ๋ยบำรุงสูตรต่างๆไปแต่ถ้าเกิดใครที่ไว้ลูกปริมาณเยอะๆเนี่ยนะครับก็จะเจอปัญหาว่าต้นโทรมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฟื้นฟูบำรุงต้นของเราการฟื้นฟูก็จะเริ่มจากการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยด้วยปูนเพื่อปรับค่า pH ของดินเพื่อให้ดินพร้อมที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้เราต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าดินมันดีเนี่ย ต้นก็จะดีตามด้วยเดี๋ยวนี้เรามาลองติดตามดูส่วนนี้นะครับว่าสภาพต้นเป็นยังไงบ้างถ้าเพื่อนๆดูสภาพต้นเนี่ยนะครับหลังจาก ให้ผลผลิตเลยเนี่ยโหต้นเขาจะแบบว่าใช้พลังงานไปเยอะโทรมปกติหลังจากตัดลูกหมดเลยเนี่ยเราต้องมีการไล่คลิป ปลายยอดนะครับแล้วก็ตัดกิ่งที่มันตายออกด้วยกิ่งที่เสียนะครับไม่งั้นเนี่ยก็จะมีปัญหากับผลการผลิต ในปีถัดไปของเราอย่างแน่นอนใครฟื้นฟูต้นไม่ทันเนี่ยอาจจะมีปัญหากระทบปีถัดไปทำผลผลิตไม่ค่อยได้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลักการดูแลเบื้องต้นนะครับสำหรับการทำสวนเนี่ยนะครับคือหลังจากที่เราปรับปรุงดินไปแล้วด้วย ปุ๋ยอินทรีย์หรือปรับปรุงด้วยปูนแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดดินเรามีความสมบูรณ์ต่ำต้นมีสภาพโทรมมากเนี่ยเราอาจจะต้องให้พวกอะมิโนพวกฮิวมิกเข้าไปด้วย อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย โปรเทนนะครับของดวงตะวันเพชร มีอะไรบ้างนะครับโปรเทนดวงตะวันเพชรเป็นโปรตีนพืชเข้มข้นชนิด เม็ดในรูปแบบอะมิโนฮิวมิก ประกอบด้วย amino acid ในรูปแบบ L form ก็เป็นกลุ่มที่พืชใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ฮิวมิกเป็นสารตั้งต้นอันนี้หลักๆมันก็จะเป็นตัวฮิวมิกซึ่งจะเพิ่มทำให้ดินดีขึ้นมีค่าเรียกการแลกเปลี่ยนประจุครับคือปกติดินที่เราใช้งานไปจนกระทั่งอินทรีย์วัตถุมันเหลือน้อยลงเนี่ยมันจะมีความสามารถในการดูดซับประจุของธาตุอาหารของปุ๋ยที่เราใส่ไปค่อนข้างน้อยเราต้องปรับปรุงโดยการใส่สารพวกฮิวมิกเนี่ยซึ่ง มันก็จะมาจากตัวฮิวมิกก็ได้หรือมาจากตัวปุ๋ยอินทรีย์ที่เราใส่ไปปุ๋ยคอกที่เราใส่ไปก็ได้ ทำให้ดินดีขึ้นดูดประจุของธาตุอาหารทำให้พืชเนี่ยมันสามารถจะเอาปุ๋ยไปใช้ได้มากขึ้นอันนี้สำหรับทุเรียนเขาบอกว่าให้เราใช้ประมาณ5กิโลต่อต้นเดี๋ยวเรามาตามดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปใส่โปรเทนเรามาลองดูดินเขาก่อนว่าดินเขามีลักษณะเป็นไงบ้างนะครับ ดูเนื้อดินกันครับ โหนี่ ขุดไปนิดนึงเป็นลักษณะของดินทรายเลยคือดินพวกนี้จะมีความสามารถในการดูดซับอาหารค่อนข้างต่ำแล้วก็มีค่า COC ต่ำอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินเนี่ยดินมันก็จะไม่มีคุณภาพที่ดีสำหรับพืชการปลดปล่อยธาตุอาหารก็น้อยเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ปรับปรุงบำรุงดินแบบดินทรายก็จะต้องใส่ปุ๋ยมากขึ้น แล้วก็ตัวที่จะขาดโดยส่วนใหญ่ของดินทรายแมกนีเซียมจะขาดเพราะนั้นเพื่อนชาวสวนก็จะต้องเข้าใจส่วนนี้แล้วก็นำไปปรับใช้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวโปรเทนกัน อันนี้เป็นโปรเทนของดวงตะวันเพชรนะครับ เป็นโปรตีนพืชเข้มข้นชนิดรูปแบบอะมิโนฮิวมิก ประกอบด้วย amino acid ในรูปของ L form แล้วก็ humic acid กรดอะมิโนนี่ก็จะเป็นสารตั้งต้นส่วนประกอบของพวกโปรตีนเอนไซม์และก็ฮอร์โมนพืช เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของพืชในการพัฒนาการเจริญเติบโตนะครับ เราก็เลยใช้มาทำชุดใบนี่แหละ ส่วนฮิวมิกเนี่ยก็ปรับปรุงโครงสร้างดิน เดี๋ยวเรามาดูเม็ดกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวโปรเทนนะครับก็เป็นอะมิโนเม็ดที่บวกกับ ตัวอะมิโนพืช โปรตีนพืช แล้วก็บวกกับ ตัวฮิวมิกมา โอ้โหนี่นะครับ ไม่มีกลิ่นฉุนนะครับ เป็นกลิ่นลักษณะของกลิ่นพวกสารปรับปรุงดินตามปกติแหละนะครับ เดี๋ยวเรา จะลองตักมาลองละลายน้ำดูนิดนึง จะลองคนๆดูนะครับ โอเคก็ ละลายน้ำไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยที่การที่เราไปใช้เนี่ยอาจจะ ต้องทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ให้ ลดน้ำตามนะครับอันนี้เวลาใส่ลงไปก็จะเป็นลักษณะเม็ดแบบนี้เลยครับ ต้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่กันประมาณ4 กิโล โอเค เดี๋ยวเราเดินไปใส่กัน เราจะใส่กันปกตินี่นะครับ หว่านได้เลยครับ นี่มาหว่านได้เลย นี่นะครับ หว่านงี้ก็ได้เลยนี่นะครับ นะครับ หว่านกันได้เลยนี่ นะครับ ครับก็หว่านกัน โอ้นี่เดี๋ยวเรามาดูต้นใหญ่กันเลยนี่ครับดูสภาพต้นนะก่อนสูงเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวฝนตก เราหว่านกันเลย หว่านปุ๋ยก่อนฝนตกดีมาก ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ5 กิโล หว่านกันทั่วๆตรงพุ่มครับ นี่ครับก็ใส่ตัวโปรเทนกันนะครับเดี๋ยวไว้เรามาตามผลกันว่าสภาพของต้นทุเรียนนะครับหลังจากที่เราฟื้นฟูต้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ลักษณะวันนี้สวนก็จะเป็นฟื้นฟูต้นใหม่นะครับต้นก็ เพิ่งตัดลูกไป สภาพ ต้นก็จะโทรมหน่อยนึง ต้องเร่งบำรุงฟื้นฟูต้น ครับ ปรับปรุงบำรุงดินกันหน่อยนึงนี่ ครับ เรียบร้อยวันนี้เราลองกันนะครับไว้เรามาตามผลกันว่าเป็นยังไงบ้าง